นะครับพบกับผมคลิปแรกวันนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมาคุยกับ Assistant ผ่านหูฟังนะครับทุกคนครับ
New Notification from นีนสยามแรด
Smart
ราคาทองไม่
Smart voice.
อ่าวันนี้ผมก็จะไปเริ่มกันแล้วครับทุกคนครับเป็น
New Notification
Line three hundred ninety-three.
การแจ้งเตือน
New Notification from L I N E T H E Standard W E A L T H ลดคุ้มครองเงินฝาก เหล่าเศรษฐีรี
อ่าวันนี้ผมก็จะมาคุยกับ Assistant ผ่านหูฟังนะครับเริ่มกันแล้วครับทุกคนครับ สวัสดี
New Notification
สวัสดีค่ะ ให้ฉันช่วยอะไรคุณดีคะ
New Notification from Facebook
Line three hundred ninety-three.
การแจ้งเตือน
ดูเหมือนว่ายังไม่มีการช่วยเตือนที่ตั้งไว้เลย
คุยกับอะไรเอ่ย
โปรดทราบว่าคำถามในเกมนี้เกิดจากผู้เล่นช่วยกันส่งเข้ามา ซึ่งอาจไม่เหมาะสำหรับทุกคน โดยคุณสามารถสอนบอทเพื่อแชร์คำถามให้ผู้เล่นอื่นได้ คุณอยากเล่นเกม หรือสอนบอทดีครับ
เล่นเกม
ผมจะเป็นผู้ถามนะครับ คำถามแรก ม้าอะไรเอ่ยบิน
New Notification from L I N E K E A Daily Strategy ยี่สิบสาม
ได้
Smart voice.
ผิด
ยอม
เฉลย ม้าแลงปอ
New Notification from Line Fin
Smart voice.
แมลงปอ คำถามที่สอง เกาะอะไรมีเสาไฟฟ้าเยอะที่สุด
เกาะกลางถนน
ถูกต้อง เกาะกลางถนน คำถามที่สาม สัตว์อะไร ชอบทำสวน
เป็ด
ถูกต้อง เป็ด เป็ดปักกิ่ง คำถามที่สี่ ประเทศอะไร
New Notification from
ดู ทีวีไม่
Google.
Mini
ได้
Smart voice.
จอดำ
ถูกต้อง ประเทศจอดำ จอแดน คำถามที่ห้า ขนมอะไรกินแล้วเสียงดัง
ขนมปัง
ถูกต้อง ขนมปัง คำถามที่หก โรคอะไรเป็นแล้วตายเร็ว
ไตวายตายไว
ผิด
ยอม
เฉลย ไตวายตายไว คำถามที่เจ็ด นักร้องคนไหน ไม่ยอมไปเข้าห้องน้ำ
นิวโนติฟิเคชั่น แมสเซนเจอร์สมพงษ์
ยอม
ชอชือเอ็น
Smart.
เฉลย อนันต์ อันวา
นิวโนติฟิเคชั่น
อนันต์ อันวา
Smart voice.
คำถามที่แปด หมาอะไร ขี้เกียจ
พุดเดิ้ล
ถูกต้อง หมาพุดเดิน ส่วนวันอื่นๆไม่เดินเลย
สิบนาฬิกาห้านาที
คำถามที่เก้าเด็กวิศวะสาขาไหน นอนด้วยไม่ได้เลย
วิศวะเครื่องกล
ถูกต้อง วิศวะเครื่องกล คำถามที่สิบ ฉันอยากคุยกับ Google Assistant
แก้ไขคำถาม
ถูกต้อง แก้ไขคำถาม คำถามที่สิบเอ็ด เสื้ออะไรขี้งก
ยกเลิก นี่แหละครับคือการคุยกับ Google Assistant แบบสวมหูฟังนะครับ <laughs> Android สิบเอ็ด คงทำได้นะครับ แต่ว่าการอันนี้ก็คือดีอีกอย่างนะครับ เพราะว่ามันก็จะไม่เข้าสู่หน้า Google Assistant เลยนะครับทุกคนครับ มันก็จะอยู่แต่หน้าเราอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ แต่ว่ามันพื้นหลังมันยังคุยคุยกับเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ